สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับ Foxky JP อีกแล้วนะคะ แล้วคลิปนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องไข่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 ในภาษาญี่ปุ่นนะคะว่าเขาเรียกกันว่าอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มจากไข่เลยก็คือทามาโกะแปลว่าไข่ค่ะ แต่ถ้าเป็นไข่ดิบนะคะที่ยังไม่ผ่านการเอาไปปรุงค่ะ เขาก็จะเรียกว่า นามะทามาโกะ นามะทามาโกะแปลว่าไข่ดิบค่ะ ถ้าเป็นไข่ต้มในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าゆで卵 ゆで卵แปลว่าไข่ต้มค่ะ ถ้าเป็นไข่ต้มยางมะตูมนะคะ อันนี้ชอบทานมากๆเลย เขาก็จะเรียกว่า半熟ゆで卵半熟ゆで卵แปลว่าไข่ต้มยางมะตูมค่ะ ไข่ต้มออนเซ็นในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่า温泉卵温泉卵แปลว่าไข่ต้มออนเซ็นค่ะ แต่ถ้าเป็นไข่ต้มสุกก็คือต้มแบบสุกเท่าๆกันเลยนะคะ จะเรียกกันว่า全熟ゆで卵全熟ゆで卵แปลว่าไข่ต้มสุกค่ะ ไข่เจียว ถ้าเป็นไข่เจียวแบบญี่ปุ่นนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนไข่ม้วนนั่นเอง แบบนี้เขาจะเรียกว่าทามาโกยากิ ทามาโกยากิ แปลว่าไข่เจียวค่ะ แต่ถ้าเป็นไข่เจียวแบบเหมือนฝรั่งเขาก็จะทับศัพท์ไปเลยว่าออมมูเลจิ ออมมูเลจิ แปลว่าออมเล็ตนะคะ ส่วนไข่เจียวแบบไทยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าไทฟูทามาโกยากิ ไทฟูทามาโกยากิ ไข่ดาว อันนี้ของโปรดเลย ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าเมตามายากิ เมตามายากิ แปลว่าไข่ดาวค่ะ ไข่ตุ๋น อันนี้ก็เป็นของโปรดเลย เวลาที่เราทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะมักมีไข่ตุ๋นถ้วยเล็กๆเสิร์ฟมาให้ด้วยถ้าเป็นอาหารแบบเซตนะคะ ไข่ตุ๋นในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าชาวังมูจิ ชาวังมูจิ แปลว่าไข่ตุ๋นค่ะ ไข่เยี่ยวม้า ในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าปีดัง ปีดัง แปลว่าไข่เยี่ยวม้าค่ะ ส่วนไข่แดงในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าคิมิ หรือลังโอ คิมิ หรือลังโอ แปลว่าไข่แดงค่ะ ส่วนไข่ขาวในภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะเรียกว่าชิโรมิ หรืออีกคำหนึ่งก็คือลังปะคุ แบบไหนก็ได้ค่ะ แปลว่าไข่ขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปประโยคตัวอย่างนะคะ อย่างภาษาญี่ปุ่นที่พูดว่า日本の茶碗蒸しが大好きです日本の茶碗蒸しが大好きですแปลว่าฉันชอบไข่ตุ๋นญี่ปุ่นมากๆเลย เดี๋ยวมาดูอีกประโยคนะคะ อย่างประโยคที่ว่า私は目玉焼きだけ作られます私は目玉焼きだけ作られますแปลว่า ฉันทำได้แค่ไข่ดาว จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปไข่ไข่ของเรา ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย